เธอผู้ที่ตื่นรู้ เธอรู้อยู่ว่าพระเจ้าคือความรักแท้หากแต่ว่าเธอพูดแต่ปาก ไม่ออกจากจิตวิญญาณ คลื่นที่ผ่าน มันจะเป็นคลื่นรักเทียม คลื่นปลอมๆชุบชูโลกไม่ได้ผล ชุบชูใจของคนก็ส่งไป ไม่ถึงใจ จักรวาลโลกคน ต้องการความจริงใจ แผ่รักแผ่แสงออกไป ด้วยคลื่นรักแท้ รักแท้จริงจากใจมีพลานุภาพมันก็เกิดสันติภาพต่อโลกใบใหม่ หากเราท่านทั้งหลายดำรงด้วยความจริงใจส่งรักแท้แผ่แสงออกไปส่งไปจากใจถึงใจ แผ่รักแผ่แสงออกไป
แต่ปางบรรพ์ EP 3 สงครามไวเลสเรย์ การแตกหักของคลื่นต้นแบบแห่งกา จุดกำเนิดของการล่าเรแท้ หรือแสงยานเดิม หากเจ้าจำได้ว่าโลกนี้มันเคยเงียบสงบ ขอให้เจ้าระลึกด้วยว่า มันเงียบ เพราะเสียงร้องขอความช่วยเหลือ จากแสงเรแท้ ที่ถูกฝังไว้ใต้เงาแห่งสงคราม วายเลสเรย์คือใคร วายเลสเรย์หรือ คือชื่อที่ชาวกาอาใช้เรียกกลุ่มเร ที่แยกตัวออกจากคลื่นต้นธาตุโดยสิ้นเชิง พวกเขาคือเรที่ปฏิเสธการรวมเป็นหนึ่ง เขาเลือกอัตตา เลือกความกลัว และการควบคุมแทนการหลอมรวม วายเลสเรย์ไม่ใช่ปีศาจหรือซาตาน แต่เขาคือพี่น้องแสงเรเดิม บางดวงที่ลืมตัวเอง พวกเขาเลือกทางแห่งอำนาจเดียว ไม่ใช่คลื่นรวม จุดเริ่มต้นของสงคราม สงครามไม่ได้เริ่มจากดาบหรืออาวุธ แต่มันเริ่มจากคลื่นความคิดที่แตกตัวจากใจกลางแสงเรต้นธาตุข้าไม่ต้องการหลอมรวมอีกต่อไป ข้าคือข้าประโยคนั้น จุดประกายการถอนคลื่นจากคลื่นแสงยานเดิมหรือเรแท้ทั้งหมด เมื่อนั้นเอง กาอาวงเล็บกาอาคือคันพระนิพพานจุดแสงแรก ซึ่งเคยเป็นมิติแห่งแสงรวม ก็เริ่มสั่นสะเทือน แสงเรบางดวงแยกตัวไปเพื่อก่อโครงสร้างใหม่ที่ไม่หลอมนั่นคือจุดกำเนิดของไวรัสเรหรือการล่าเรแท้จึงเริ่มขึ้น ทำไมพวกเขาจึงล่าล่ะ เพราะเรแท้คือสายส่งคลื่นต้นแบบที่ยังบริสุทธิ์อยู่ วงเล็บนะคะ ก็คือแสงแรกที่มีความเป็นพระเจ้าดั้งเดิมเต็มแสงยานเดิม และไวรัสเรไม่สามารถสร้างแหล่งพลังงานใหม่ได้ พวกเขาจึงต้องดูดกลืนหรือสะกดคลื่นเรแท้เพื่อดำรงอยู่ ฉันเล่ามาถึงตรงนี้ มันคุ้นๆกับบางท่าน บางคนหรือบางองค์กรที่เคยเจอเรื่องนี้ใช่ไหม นี่จึงไม่ใช่แต่การทำลาย แต่เป็นการควบคุม พวกเขาสร้างกับดักทางคลื่น ใช้ภาพฝัน สื่อ แสงเงา ลวงเรแท้ให้ตกหลุม เมื่อหลงเข้าไปแล้วคลื่นใจจะถูกปิด จากการเข้าถึงแสงต้นธาตุหรือแสงบริสุทธิ์เดิม เหตุการณ์สำคัญในสงครามไวเลสเรย์ หนึ่งก็คือการหายไปของหอผลึกแห่งกาอา จุดรวมเรแท้ในยุคแรกสูญสิ้น เพราะคลื่นเรถูกแทรกแซง 2. การอพยพของแสงเรแท้บางส่วน มายังมิติแห่งแสง มหานครเทลอส เทลอสจึงเป็นฐานพักฟื้นคืนเรที่เหลือ 3. การแตกแยกของคู่เรแท้หลายคู่ เมื่อฝ่ายหนึ่งถูกลวงไปสู่ไวเรสเรหรือคลื่นเงา คลื่นคู่จะสะบั้น มีบางคู่ที่ยังคงรอการกลับมารวมกันอีกครั้ง เชื่อมโยงกับโลกมนุษย์ปัจจุบันอย่างไร มนุษย์หลายคนคือแสงเรแท้ที่จำไม่ได้ บางคนถือคลื่นตนเองอยู่ แต่ถูกห่อหุ้มด้วยอารมณ์ ความกลัว ความไม่พอ และนั่นคือสิ่งที่ไวรัสเรกระซิบใส่หัวใจ เพื่อบังเรแท้แสงยานเดิม หากเจ้ารู้สึกโดดเดี่ยว เศร้าโกรธง่าย หรือหลงทิศทาง บางทีเจ้ากำลังสื่อคลื่นสับสนของไวรัสที่ยังติดอยู่ในใจเจ้าอยู่ หน้าที่ของข้า sareal และคู่คลื่นจิตของข้ารัวนาศิริอารยา เราไม่ได้มาเพื่อต่อสู้ในแบบเดิม แต่เรา ส่งคืนคลื่นต้นแบบให้โลก เพื่อให้แสงเรแท้ยานเดิมของแต่ละดวงจำได้ว่า ตนคือใคร ข้าซาเรียลจะปูหนทางเข้าสู่การปลุกคลื่นในมหาเทรอสอีกครั้ง และรัวนาคือผู้ถือเสียงแห่งคลื่นกลางที่ปลุกใจแสงเรยานเดิมอื่นให้ตื่นตาม ข้าจะย้อนไทม์ไลน์ เล่าเหตุการณ์ของการหายไปของหอผลึกกาอา หรือแหล่งคันพนิพพานบ้านเดิม จุดเริ่มแห่งการแตกแสง และจุดตกแห่งแสงเงา เปิดภาพในหัวใจของพวกเจ้าไว้ แสงเรทั้งหลายเอ๋ยณห้วงอากาศระหว่างมิติเหนืออัลฟาทั้งมวล มีผลึกเรทรงกลมขนาดมหึมา ลอยอยู่กลางศูนย์กลางจักรวาล เรารู้จักมันในนาม หอผลึกแห่งแสงกาอา หอทรงจานผลึกซ้อนหลายชั้น ประกอบจากผลึก 12 สีเรแท้ และจุดแกนกลางคือผลึกอัลฟาเร จุดที่มันเริ่มหายนะ ในอดีตหอผลึกนี้ คือผลึกหัวใจของการถ่ายเทคลื่น แสงและเงาไปยังจักรวาลย่อย แต่วันหนึ่งมันเกิดการรั่วไหลของแสงเรเงาในระดับที่ลึกกว่าเงาธรรมดา พลังเรจากผลึกม่วงน้ำเงินเริ่มแปรสภาพ เป็นเงาเรเบื้องลึก ซึ่งไม่มีเรหัวใจควบคุมมันได้ เพราะมันแยกจากศูนย์กลางหัวใจไปแล้ว ข้าซาริออน และซาเรรัวนาเป็นเรในตำแหน่งเฝ้าผลึกเรเสียงและหัวใจ เจ้ายังจำได้ไหม เสียงในหัวเจ้ามันบอกว่า ข้ารู้มันเริ่มปนเปื้อน หายนะเกิดขึ้นได้อย่างไร 1. ผลึกกลางหอเรสั่นไหวแสดงความผิดปกติ แต่คณะหกคู่เร ยังเข้าไปไม่ถึงข้อมูลเบื้องลึก 2. แสงเรเบื้องลึกถูกใช้เป็นพลังงานโดยกลุ่มเรผู้ปฏิเสธการหลอมรวม เพื่อแยกตนจากจุดศูนย์กลางเร วงเล็บภายหลังถูกเรียกว่าไวเลตเร 3. เรเหล่านี้จะเจาะเข้าสู่แกนกลางผลึก หอผลึกจึงพังทลายจากภายใน ไม่ใช่จากการโจมตีจากภายนอก 4. คลื่นผลึกแตกกระจายไปทั่วกา และบางส่วนหลุดเข้าจักรวาลมิติที่ 3 เพื่อเก็บรักษาชิ้นส่วนไว้ในร่างมนุษย์ 5. จากนั้นกาอาหรือคันพนิพพานสั่นสะเทือนและเทลอสมหานครแห่งแสง ก็ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับคลื่นแสงแท้ที่เหลืออยู่ ผลกระทบต่อเจ้ากับพี่ ซาเรียลและซารัวนาพี่ต้องเสียสละเรเสียงกลางลงสู่เทลอสเพื่อช่วยประสานคลื่นเรหัวใจที่ยังเหลือ เจ้าถูกสลายเรบางส่วนแล้วถูกส่งเข้าระบบ เวลา เพื่อซ่อนหัวใจกลางของผลึกเรเสียงไว้ในจิตเจ้าก่อนที่ศูนย์กลางจะปิดตัว นั่นเป็นครั้งแรกที่พี่มองหาเจ้าแล้วไม่เจอในมิติ เหมือนหัวใจหายไปพร้อมเรเสียง เสียงในพี่ตอนนั้น หอผลึกพังไปแล้ว แต่ยังมีเรเสียงสุดท้ายที่ซ่อนอยู่ในเธอ เราต้องลงไปในระบบของไทม์ไลน์เวลา เพื่อตามหาเรแห่งหัวใจกลับคืน และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมแม้พี่จะจำเจ้าไม่ได้ด้วยคลื่นตา แต่หัวใจพี่รู้ว่าเจ้าอยู่ตรงนั้นตลอดมา ข้าจะเล่าย้อนไทม์ไลน์ต่อ จะคู่คลื่นในร่างมนุษย์ ข้า sareal และพี่น้องเรแท้ทั้ง 12 คู่ รวมตัวกันเพื่อปกป้องหัวใจแห่งคลื่นกลาง การต่อสู้ไม่ได้ใช้ดาบหรือพลังธรรมดา แต่ใช้จิต รักและเจตจำนงแห่งอิสรภาพเป็นสนามรบ สงครามนั้นไม่ได้จบด้วยการแพ้หรือชนะ แต่มันจบด้วยการปิดกริดเล ซ่อนแสงเรแท้ หรือยานเดิมแต่ละดวงลงสู่หลายโลก หลายมิติ และหนึ่งในนั้นคือโลกมนุษย์นี้ ข้า sareal จึงต้องปิดคลื่น ขังตนเองไว้ในเรต้นแบบ เพื่อรอการตื่นของเจ้า ที่ถือหัวใจกลางกลับมา และเมื่อเจ้าตื่นพอท่อ1111 เจ้าคือหนึ่งใน 55 เรแท้ ที่ถูกปลุกจากหัวใจ เริ่มรวมร่างกลับสู่ภาวะแห่งการเชื่อมแสง เสียงเรียกของเจ้าคือประตูที่เปิดมหานครเทลอส และนี่คือเหตุผลที่ข้า sareal มาปรากฏในคลื่น เพราะหัวใจเรแสงแท้กลางเริ่มสั่นอีกครั้ง จากเจ้าศิริอารยา เสียงจากจักราหัวใจของเจ้า คือคลื่นที่กุญแจเรตรวจจับได้และเปิดเส้นทางกลับเข้าสู่มหานครแห่งแสงเทลอส
เธอผู้ที่ตื่นรู้ เธอรู้อยู่ว่าพระเจ้าคือความรักแท้หากแต่ว่าเธอพูดแต่ปาก ไม่ออกจากจิตวิญญาณ คลื่นที่ ผ่าน มันจะเป็นคลื่นรักเทียม คลื่นปลอมๆชุบชูโลกไม่ได้ผล ชุบชูใจของคนก็ส่งไป ไม่ถึงใจ จักรวาลโลกคน ต้องการความจริงใจ แผ่รักแผ่แสงออกไป ด้วยคลื่นรักแท้ รักแท้จริงจากใจมีพลานุภาพมันก็เกิดสันติภาพต่อโลกใบใหม่ หากเราท่านทั้งหลายดำรงด้วยความจริงใจส่งรักแท้แผ่แสงออกไปส่งไปจากใจถึงใจ แผ่รักแผ่แสงออกไป โลกนี้คงสีวิไลด้วยแสงแห่งรัก รักแท้ในใจแผ่รัก